สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมารีวิวบรรยากาศงาน บี เอ็น ไอ ไอคอนจังหวัดอุดรธานี งานนี้เป็นการรวมตัวของเหล่านักธุรกิจล้วนแล้วแต่เป็นเจ้าของธุรกิจตัวจริง จุดเด่นคือการสร้างเครือข่าย แลกเปลี่ยนโอกาสและร่วมกันต่อยอดธุรกิจของตัวเองให้เติบโต ผ่านนักธุรกิจท่านอื่นๆที่หลากหลายอาชีพ เช้านี้พิเศษตรงที่เป็นวันที่สมาชิกเก่าจะเชิญแขกใหม่มาเรียนรู้กิจกรรม และสัมผัสบรรยากาศการทำงานของกลุ่มค่ะ แน่นอนว่าเจ้าของธุรกิจต้องตื่นเช้า นัดเจอกันตั้งแต่หกโมงเช้าทุกวันพฤหัสบดี เพราะเสร็จจากงานก็สามารถกลับไปเริ่มต้นทำงานของตัวเองได้อย่างเต็มที่ เริ่มแรกหลังจากลงทะเบียนพี่ก็ได้เดินชมโปสเตอร์และนำธุรกิจของสมาชิกแต่ละคน เพื่อมองหาว่าเราสามารถเชื่อมโยงกับธุรกิจใดบ้าง จากนั้นก็เข้าสู่ห้องประชุมค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักและกระชับ ทุกคนจะมีเวลาแนะนำธุรกิจตัวเองเพียง สิบห้าถึงยี่สิบ วินาทีเท่านั้น ก่อนเข้าสู่ช่วงขอบคุณสมาชิกที่ส่งมอบโอกาสทางธุรกิจในสัปดาห์ที่ผ่านมา และที่หลายคนรอคอยก็คือช่วงแนะนำตัวของแขกรับเชิญที่มาดูงานในวันนี้ค่ะ ซึ่งรวมทั้งพี่ด้วย ปิดท้ายด้วยการจับกลุ่มความสนใจ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดสำหรับบริษัท เอ ที อี รับเหมาก่อสร้างของเรา ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่สองแล้วนะคะ ต้องบอกว่าได้ทั้งเพื่อนใหม่และที่ปรึกษาดีๆมากมายเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหา connection ใหม่ๆ หรืออยากรู้จักธุรกิจในจังหวัดอุดรธานีมากขึ้น สามารถสอบถามพี่ปุ้ยและพี่จุ้ยได้เลย และถ้าใครอยากลองร่วมเป็นสมาชิกมาสัมผัสบรรยากาศเครือข่ายนักธุรกิจที่อบอุ่นแบบนี้ เจอกันได้ทุกเช้าตรู่วันพฤหัสบดียินดีต้อนรับเสมอค่ะ